ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินคนหลังเรา เหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินคนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับและติดตามรายการนี้อยู่ท่านนะครับ วันนี้นะครับผมชาติมหาชนนะครับ พี เอส ซี ที วี News นะครับก็จะมา ปิดตำนานนะครับเรื่องบ้านสามหลังนะครับที่ เมืองกาญจนบุรีที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับที่ มีผลกระทบต่อชาวบ้านนะครับกว่า แปดร้อย เก้าร้อย หลังคาเกือบพันหลังคาเรือนนะครับที่ ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่มีที่อยู่อาศัยถูกจับดำเนินคดีนะครับไม่มีที่ทำกินสารพัดเลยครับตำนานนี้มันเป็นมหากาพย์มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับนานมากๆนะครับ เกิดจากนะครับหลังสร้างเขื่อนแล้วนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับกับ ในหลายหลายหลายหน่วยงานนะครับได้จัดสรรที่ทำกินที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเขื่อนซึ่งเขาได้อยู่กันมากว่าสองร้อยกว่าปีนะครับให้ขึ้นไปอยู่ ตามที่ที่เขาจัดไว้ให้ที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับตรงนั้นนะครับมีมีแผนที่มี ตารางมีหนังสือมีกิจการและรับรองเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนั้นนะครับก็สร้างเขื่อนไปก็ชาวบ้านก็อยู่ดีมาตลอดนะครับหลังเขื่อนเสร็จปล่อยน้ำก็มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำหากินก็ตามปกตินะครับ แต่ต่อมานะครับเมื่อมีบ้านสามหลังเกิดขึ้นนะครับ เกิดปัญหาเลยนะครับ เกิดปัญหาเลยคือเรื่องของนักการเมืองดังๆใหญ่ๆสมัยนั้นนะครับสองสองฝั่งสองฝ่ายนะครับ มีบ้านสามหลังเกิดมาฝ่ายหนึ่งก็ ไม่รู้ผลประโยชน์ของขัดกันหรืออะไรก็ไม่รู้หรือไม่ชอบหน้ากันอย่างเงี้ยครับว่าเกิดจะลากเอาว่าบ้านสามหลังเนี่ยไปอยู่ในเขตอุทยานให้ได้นะครับเกิดสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมานะครับทำแผนที่ปลอมขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ด้วยความร่วมมือจาก ข้าราชการอะไรบางคนนะครับบางในหน่วยงานนี้นะครับที่ตามหลักฐานที่จะเปิดให้ดูอย่าง สั้นๆเนี่ยนะครับสรุปให้เห็นนะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงเกิดที่ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับประพฤติไม่ชอบนะครับอย่างที่ปปช.กับเรื่องแล้วแล้วก็ชี้มาให้เห็นว่าผิดจริงๆนะครับ ใน ผู้เชี่ยวชาญทั้งเก้าหน่วยงานนะครับก็มารับรองว่าแผนที่นะครับที่ กรมอุทยานเอาไปสู้เอาไปแจ้งความดำเนินคดีชาวบ้านในศาลนั้นมันมันไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้องครับต้นฉบับเขาก็มีอยู่หนึ่งต่อห้าหมื่นเอามาเทียบเคียงนะทั้งทั้งภูมิประเทศทั้งรัฐรองอะไรพวกนี้นะครับโดยตรึงพิกัดนะครับมีวันแมปก็มีครับแต่ ก็ตรงกันกับนะครับแผนที่ดั้งเดิมที่ ชาวบ้านได้อยู่อาศัยครับการไฟฟ้าได้สร้างเขื่อนตอนนั้นครับส่วนแผนที่ทำขึ้นใหม่นะครับ มันมันไม่ไม่ไม่ได้ตรงครับมันย้ายเลื่อนไปทั้งแผงเลยนะครับเพื่อให้ครอบบ้านสามหลังให้เป็นคดีให้ผิดให้ได้นะครับเลยขึ้นไปอยู่บนสันเขาสันอะไรตรงนู้นนะครับเข้าในป่าเลยไปยันจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าไปอุทัยธานีนะครับมหากาพย์นี้ยาวนานครับคือผมจะมาให้เห็นนะครับให้ดูว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือให้ประชาชนทั้งโลกเลยครับที่พระคนไทยได้ได้รับได้รับรู้นะครับว่า เขาเป็นอย่างจริงที่ชาวบ้านเดือดร้อนโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยเพียงว่านักการเมืองทะเลาะกันแค่นั้นนะครับก็อยากจะฝากนะครับในเคสนี้นะครับไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทั้งในรัฐบาลนะครับในทุกกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ คืนความเป็นธรรมให้ชาวบ้านนะครับ คือที่นำเสนอเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการอะไรนะครับไม่ต้องการให้ เป็นศัตรูกับใครนะครับไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งหรือทะเลาะวิวาทกับท่านใดนะครับเพียงแค่ว่าขอให้ท่านดำเนินการคืน ความยุติธรรมความถูกต้องให้ชาวบ้านก็เท่านั้นแหละครับพวกผมก็สุขใจที่ได้ทำงานตรงนี้นะครับมีเท่านั้นเองนะครับก็ได้รับการร้องเรียนมาครับจากชาวบ้านที่ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ แม่ฉลับเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรหมู่บ้านนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับผ่านท่านผู้การสุรินทร์จันเพียรมานะครับ ท่านก็ติดตามหา หลักฐานต่างๆจนได้ครบเครื่องนะครับที่จะนำเสนอต่ออย่างคร่าวๆนะครับในตัวจริงก็มีนะครับตัวยาวที่อยู่ใน YouTube นะครับในช่อง พี เอส ซี ที วี News นะครับเปิดดูได้ครับตัวยาวที่ว่าละเอียดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆว่าเป็นอย่างไรเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับหลายๆท่านนะครับผู้ใหญ่บ้านท่านอดีตปลัดอำเภอนะครับท่านปลัดสวัสดิ์ชัยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันลาเอ่ยแล้วก็อดีตท่าน รองหัวหน้าอุทยานนะครับที่เปิดเผยข้อมูลเรื่องความเป็นจริงต่างๆนะครับผู้การวินัยเสวกวินะครับผู้การทวีนะครับที่ คอยเป็นกำลังใจคอยช่วยกันหาข้อมูลช่วยกันเปิดเผยพวกนี้นะครับก็ไม่ให้เสียเวลาครับเชิญติดตามชมเลยครับเดี๋ยวสรุปตอนสุดท้ายจะสรุปไปฟังนะครับขอบคุณครับเชิญครับ
นะครับตั้งแต่ปีหนึ่งแปดก่อน อพยพราษฎรบางส่วนขึ้นมาสมทบกับราษฎรที่อยู่ดั้งเดิมข้างบน นะครับซึ่งราษฎรอยู่แล้วฮะเป็นสองสามร้อยปีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็ไม่ได้เกิดอะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับจนกระทั่งปี สี่หนึ่ง สี่หนึ่งมีกรณีบ้านสามหลังเกิดขึ้น เนื่องจาก มีนักการเมืองซึ่งมีการทะเลาะเบาะแว้งกันส่วนตัว มาจะมาทำที่พักในบริเวณนี้นะฮะแต่นักการเมืองท่านผู้นี้ท่านก็ไม่ได้บอกว่าของท่านนะครับแต่มีปลัดจังหวัดซึ่ง จัดบ้านจัดดูแลให้นะฮะก็เลยเป็นการคาดคิดของนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามก็ ใช้อธิบดีกรมป่าไม้ นะฮะใช้อธิบดีกรมป่าไม้ มาตรวจสอบว่าที่ดินแปลงนี้มันที่ดินอยู่ในอุทยานหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่า มีการมาดูมาเข้าไปดูพื้นที่ก็ทะเลาะกันก็ทะเลาะกันก็มีการแจ้ง ปลัดจังหวัดท่านนี้มีเอกสารนะฮะก็แจ้งจับเจ้าที่อุทยาน ในบริเวณที่หลังจากเขาบุกรุกเข้าไปในบ้านแล้วนะฮะก็พื้นที่แล้วก็จับแจ้งจับกันก็มีการเคลียร์กันเรื่องอะไรเกิดตั้งแต่บัดนั้นเกิดแบบนั้นเลยนะครับก็มีการต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายกลายเป็นว่าฝ่ายปกครอง ปลัดจังหวัดกับเจ้าที่อุทยานนะครับที่ที่ลงมาดูนะทะเลาะเบาะแว้งก็มีการต่อสู้ได้เอกสารกัน ที่มามาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่ดินแปลงนี้เขาเรียกบ้านสามหลัง ดูแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้อยู่อุทยานนี่คือเป็นประเด็นเป็นปัญหาเพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ที่ปลูกนะฮะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสองร้อย สิบกว่าสองร้อยสิบสองถ้าผมจำไม่ผิดระดับน้ำทะเลปานกลางก็เลย ก็เลยมีการ แก้ไข ดูทำแผนที่เรียกทำแผนที่แล้วกันจะได้ไม่ไม่ไม่ดูน่าเกลียดก็มีการทำแผนที่ก็คือทำแผนที่ขึ้นใหม่นั่นเองนะครับไม่ใช่แผนที่ดั้งเดิม ที่ออกครั้งแรกว่าให้ประชาชนอพยพขึ้นมาอยู่รวมทั้งประชาชนอยู่เดิมเนี่ยอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง ไร่ เรียกว่าพระราชฎีกาปีสองเก้านะครับแผนที่จริงๆออกตั้งแต่ปีนั้นแล้วฮะแต่ปรากฏว่า เมื่อมีคดีบ้านสามหลังปีสี่หนึ่งก็มีการขยายแผนที่ออกมา ทับชาวบ้าน ทับที่ที่ดินของอุทยานเออทับที่ดินของราษฎรที่ออกพระฎีกาปีสองเก้า แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยทั้งหมดเลย นะครับนี่คือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นประเด็นปัญหาไม่ได้เกิดจากการสร้างเขื่อนประเด็นปัญหาเกิดจากคดีบ้านสามหลังนะครับนี่เรื่องราวของบริเวณนี้ครับ เส้นระดับน้ำความสูงนี่ผมเขียนว่าเขื่อนเนี้ยท่านจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเล็กๆนะดูง่ายๆครับสีน้ำเงินเล็กๆเนี่ยฮะนี่คือเส้นแนวเขตของอ่างเก็บน้ำนะครับหรือว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฮะเนี่ยก็มาชนเห็นไหมเนี่ยร้อยแปดสิบเส้นเหลืองนะฮะยังไม่พูดเส้นแดงนะครับเออเส้นน้ำเงินโทษเส้นน้ำเงินเนี่ยนี่คือแนวเขตอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบศรีนครินทร์เนี่ยแนวนี้เลยครับคือร้อยแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยที่อพยพขึ้นไปอยู่เหนือร้อยแปดสิบอยู่ด้านหลังนี่นะฮะอย่าเพิ่งพูดเส้นเหลืองนะผมจะพูดเส้นแดงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านอยู่แนวนี้หมดเลยเส้นแดงนี่พิสูจน์อีกแบบหนึ่งนะฮะเทียบเคียงกันหลายประเด็นเทียบเคียงหลายประเด็นนะฮะฉันให้ดูเลยหนึ่งเขตอุทยานจริงๆตอนนี้มันสองสี่นะฮะนี่พันสันและรองนี่คือเอาไรจุดก็ยังไปที่เดิมเห็นไหมเส้นเหลืองใช่ไหมก็ไปอยู่บนภูเขามันนี้พิสูจน์ล้ำไปถึงอุทัยธานีเออสุพรรณเนี่ยเท่านี้นะฮะท่านท่านกล้องดูอันนี้ล้ำไปถึงจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยอุทัยธานีนะครับเส้นแดงในเส้นจังหวัดนะครับเส้นจังหวัดนะฮะเนี่ยเส้นเหลืองของอุทยานล้ำไปถึง คือแก้โดยรีบด่วนแบบแบบไม่รอบคอบนะฮะล้ำไปถึงจังหวัดสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีรู้เขาโกรธไปจับเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปจับเขานะฮะไปถึงอุทัยธานีก็ไม่ได้ไปจับเขาทุกวันนี้ผมไปถามแล้วนะไปจับอยู่แถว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 เนี้ยไปจับชาวบ้านอยู่แถวอ่างๆเนี่ยนะครับจับไปสี่ร้อยกว่าคดี นะฮะจับไปสี่ร้อยกว่าคดีอันนี้จะเห็นแล้วว่า อันนี้จะเทียบเคียงผมจะเขียนเขาจะบอกงี้นะฮะเดี๋ยวโทษผมอ่านนิดนึงเขาเขียนว่า เปรียบเทียบ การกำหนดพิกัดสองรูปแบบเปรียบเทียบนะฮะสองรูปแบบนะครับ แผนที่แนบท้าย กำหนดเขาพระฤาษีก็คือพระราชกาปีสองสี่เนี่ยนะฮะสองสี่นะครับแล้วก็แผนที่ประกอบ เดี๋ยว ข้อเท็จจริง ของของสวนะของวุฒิสมาชิกนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า ก็ยังเจอเหมือนกันอีกเจอเหมือนกันก็คือมันหนีไม่พ้นนะครับอุทยานก็อยู่แค่นี้ให้ชนแค่นี้เหมือนเดิมมันไปไหนไม่ได้หรอกครับ คือแผนที่มันหนีไปไหนไม่ได้แผนที่เขาเรียกพิสูจน์ทางภาษาอังกฤษเรียกว่า topography นักแผนที่รู้ topography บ้านเราภาษาไทยก็เรียกแผนที่ทางภูมิประเทศจะแม่นเป๊ะเลยภาษาทหารเรียกว่า terrain หรือว่าสิ่งกีดขวางเช่นภูเขาลำน้ำหลักๆเนี่ยเขาต้องคำนวณว่าระยะห่างเท่าไหร่กว่าแผนที่ออกมาคือคำนวณซ้ายขวาตรึงเขาตรึงตรึงพิกัดตรึงนะฮะต่อเต่าเราเรือสลึงงองูตรึงพิกัดเพื่อเทียบเคียงคู่กันเลยก็ยังลงที่เดิมอีกฮะ พิสูจน์ที่ไหนก็ลงที่เดิมว่าอุทยานแค่นี้ เพราะฉะนั้นอุทยานวันนี้จะดิ้นไปยังไงก็ตามเนี่ยจะพยายามล้มล้างเอกสารก็ตามเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ปกครองในบ้านเมืองนี้นะครับเสียหายมากมายว่าความเป็นธรรมยุติธรรมที่ไม่มีไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพียงแค่จะปกป้องคดีบางบุคคลที่ดำเนินคดีไปนี่ไม่ได้นะครับ
คือสรุปปัญหานี่นะครับท่านผู้การคือเกิดจากการย้ายเส้นย้ายหลักหมุดแผนที่จากสีแดงไปเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ
สร้างแผ่นสีเหลืองขึ้นใหม่เลย
สร้างสีเหลืองขึ้นใหม่
ครับสร้างเหลืองขึ้นใหม่เลยเคยล้ำไปเลย ล้ำไปเลยนะฮะ
อ่า
นี่นี่คือข้อผิดที่ผิดพลาดที่ไปทับชาวบ้านหมดเลย
เหมือนกับย้ายย้ายแดงมาเป็นเหลือง
ครับอีกนิดเดี๋ยวผมเติมนิดหนึ่งนะฮะ ในพระราชฎีกาที่ออกแผนที่ให้เป็นอุทยานเนี่ยนะครับพระราชฎีกาปีสองสี่เนี่ยนะครับที่เส้นสีแดงเดิมเนี่ยฮะนี่ตรงนี้เลยเนี่ยฮะ ทั้งหมดจำนวนที่ สีแดงนี่ว่าถูกต้องเลยนะฮะสีแดงนี่ถูกต้องไม่แค่นี้ แผนได้แผนที่เอ่อได้จำนวนเนื้อที่ดินเก้าเอ่อเก้าแสนเจ็ดหมื่นเอ่อเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไร่ กำหนดแล้วนะฮะเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไร่ตามสีเหลืองตามเส้นแดงเดิมดูเส้นแดงนะครับเส้นแดงทั้งหมดนะครับเนี่ยนะฮะแค่นี้แต่เวลานี้การขยายเปิดตู้ที่ทองผาภูมิเนี่ยขยับสีเหลืองขยับจากเส้นแดงไปเส้นเหลืองตรงนี้ตรงนี้กลายเป็นไม่ใช่เป็นอุทยานตอนนี้กำลังแก้ไขเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้นะฮะตอนนี้ได้ข่าวมีการขยับให้มันกลมกลืนนะครับแล้วล้ำไปตอนนี้ล้ำไปเนี้ยเพิ่มที่ไปเป็นเป็นล้านกว่าไร่วันนี้แค่นี้ตัวเลขก็ผิดเพี้ยนแล้วแต่ชาวบ้านเนี่ยไม่เหลือเลยแปดหมื่นกว่าไร่หายไปเลยเพราะท่านทับหมดอีกแปดหมื่นกว่าไร่ก็อีกรวมแล้วเป็นเสร็จก็เป็นแสนไร่เพราะมาทับข้างล่างพุน้ำเปรี้ยวด้วยนะครับ
เอาเมื่อเขียนใหม่แล้วที่มันเพิ่มเยอะนี่ครับมันจะผลประโยชน์จะไปตกกับใครอะไรยังไงครับ
ผลประโยชน์ตกกับใครแต่ชาวบ้านเสียประโยชน์หมดเลยแต่ตกกับใครเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรกันข้างหลังนะครับแต่แน่ๆก็ต้องมีคงจะมีคนที่ได้เสียได้ประโยชน์ด้วยนะครับไม่งั้นคงไม่น่าจะทำอย่างนี้แต่แน่ๆก็คือเรื่องคดี จะมีการล้มล้างคดีที่เจ้าที่อุทยานไปทำความผิดไว้หนึ่งห้าเจ็ดจับชาวบ้านมาสี่ร้อยกว่าคดี นะครับแล้วยังไปล้ำ ไปล้ำสุพรรณบุรีนะครับไปล้ำอุทัยธานีนะฮะเส้นเหลืองล้ำออกไปล้ำจากเส้นแดงเส้นแดงในเส้นจังหวัดนะครับเนี่ยเนี่ยล้ำออกไปเนี่ยนะครับเส้นจังหวัดไอ้ซ้อนกับเส้นอุทยานเนี่ยสองเห็นไหมจะทับกันอยู่ จะกลายเป็นสองเส้นคู่นะครับเพราะเส้นแดงนี่ก็คือเส้นของอุทยานนะไม่ว่ากันนะเส้นแดงเนี่ยถูกต้องเนี่ยแค่นี้มาถูกต้องเลยแต่นี่ไปขยับไงขยับเพื่อให้ทับบ้านสามหลังโอเคแผนที่ใบนี้นะครับก็อีกเป็นใบหนึ่งที่ขณะเกิดเรื่องนะครับทางจังหวัดเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งท่านผู้ที่เป็นผู้ต้องหาก็คือครอบครัวของปลัดจังหวัดนะครับก็ทำเรื่องถึงกรมแผนที่ทหารให้พิสูจน์นะครับเห็นไหมอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับเนี่ยอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับทหาร ก็พิสูจน์แผนที่มาโดยตรึงพิกัดนะแผนที่เดี๋ยวผมเล่าข้ามไปนิดหนึ่งแผนที่ที่กรมอุทยานนำมาต่อสู้คดีทุกครั้งเนี่ยนะครับไม่ได้นำแผนที่เหล่านี้มาต่อสู้เลยมาแสดงเลย กับนำแผนที่กระดาษ เอ สี่ นะครับ แผนที่หนึ่งต่อหกแสนและหนึ่งต่อห้าแสนซึ่งเป็นแผนที่ที่ ที่ที่ละเอียดเกินไปย่อโลกเลยย่อย่อประเทศย่อภูมิภาคเลยมันไม่สามารถจะบอกได้ ทหารก็เลยทำแผนที่เอาใบนั้นเอาเอาพิกัดเอ่อลัดลัดลัดลองที่ผมเรียนเมื่อกี้ภูมิศาสตร์เนี่ยมาตรึงพิกัดซ้อนทับกับแผนที่ของหนึ่งต่อห้าหมื่นที่ทหารใช้อยู่นะฮะเนี่ยหนึ่งช่องเนี่ยหนึ่งช่องในหนึ่งหนึ่งต่อห้าหมื่นนะหนึ่งช่องคือหนึ่งตารางกิโลเมตรก็คือหกร้อยยี่สิบห้าไร่เอามาเทียบเขียงรถตรึงพิกัดลงมาก็ได้ตรงตาม แผนที่ที่พิสูจน์ทางระบบทันสมัยคือดาวเทียมล่าสุดเนี่ยนะครับท่านจะเห็นไหมฮะนี่คือบ้านสามหลังแถวๆนี้นะครับเนี่ยแผนที่สีน้ำตาลเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าสีน้ำตาลได้มาตามนี้นี่แม่น้ำนะครับก็ได้ดูเห็นเป็นเส้นแม่น้ำนะฮะก็ตรงกันเลยนะครับนี่แม่น้ำนะครับก็ตรงที่เราเจอปัจจุบันนี้ทหารพิสูจน์เมื่อปีผมจำปีพศไม่ได้หลังจากมีคดีเนี่ยคดีมี สี่หนึ่งก็น่าจะสักสี่สอง สี่สามนะโดยประมาณนะเห็นไหมก็ได้แผนที่ตามนั้นเลยครับตรง แปดหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง ไร่ได้ตรงเลยเนี่ยอย่างเนี่ยตรงเลยนี่คือได้ตามนี้เลยครับ ก็พิสูจน์แล้วว่าแผนที่ชาวบ้านตามพระราชฎีกาปีสองเก้าได้มาตามนี้ชัดเจนทุกประการนะครับผมเขียนอธิบายหมดเลยนะครับนี่แปลผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราพิสูจน์ทางวุฒิสมาชิกพิสูจน์ทางสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเจ้าที่อุทยานมาร่วมด้วยทุกครั้ง ไม่ได้พิสูจน์เองนะครับคนนี้รับรองแผนที่ใบนี้คือเจ้ากรมแผนที่ทหารพลโทสุรพลสุรพลเชนะจิต มีชื่ออยู่แล้วเอกสารใบนี้ก็ยังไปขอที่กรมแผนที่ทหารได้ จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันตรงตามนี้หมดชาวบ้านในตามนี้เพราะนั้น ทางกรมอุทยานเนี่ยผมว่าเลิกได้แล้วนะคืนเข้าไปซะเพราะว่าตอนนี้เข้าใจแล้ว
เชิญครับ ครับผมเป็นปลัดอำเภอย้ายไปอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์ในในในช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ในระหว่างที่อยู่นี่ปัญหาระหว่างราษฎรซึ่งอยู่ที่เดิมกับป่าไม้เนี่ยมีมาตลอดเวลา แล้วพอเราเอ่อตั้งอุทยานแห่งชาติปี สองสี่ ก็พอประชุมจำเดือนที ผู้ใหญ่บ้านก็มารายงานว่าชาวบ้านถูกจับอีกแล้วในเขตอุทยาน แม่ขมิ้นนะเราก็เรียกมาคุยเรียกมาเคลียร์ก็ปล่อยกันไปเสร็จแล้วเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยคงได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือหรือไงพอเข้ากับชาวบ้านได้สามเดือนหกเดือนเขาก็ย้ายออกเอาคนใหม่เข้ามาก็เริ่มจับอีกนะฮะในพื้นที่ทั่วๆไปซึ่งซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ทราบว่าอยู่ในเขตหรืออยู่นอกเขตนะฮะเขาก็จับ ตลอดพอตอนระยะต่อมาเนี่ยผมผมย้ายออกมาก็มีเหตุการณ์บ้านสามหลังซึ่งผมในขณะที่อยู่เนี่ยก็เคยขึ้นไปนอนเฝ้าให้ท่านนายอำเภอนะฮะ แล้วก็ขี่รถเครื่องขึ้นไปแล้วก็ได้ทราบตรงนั้นว่าตรงนั้นน่ะบริเวณนั้นน่ะไม่ใช่อยู่ในเขตอุทยานครับเป็นป่าเสื่อมโทรมพร้อมที่ยกฐานะให้ราษฎรเข้าไปอยู่ได้พอคำไปคำมาตอนหลังนี่มีการทำขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแผนที่ขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าในขึ้น ในเขตป่าไม้ซึ่งอยู่ในริมตลิ่งหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่เลยบ้านสามหลังคือให้อยู่ในเขตเขตให้ เลยบ้านสามหลังซึ่งอยู่ในเขตที่จะมีการจับกลุ่มได้นะฮะแล้วก็ลากเส้นไปซึ่งจังหวัดก็รู้ดีครับลากเส้นไปจนถึงเขตเข้าเขตอุทยานในเขตจังหวัดกาญจนบุรีเลยเข้าไปในเขตสุพรรณบุรีด่านช้างและไปอุทัยธานีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับในหลักแผนที่เนี่ยในหลักแผนที่ที่ทำเนี่ยเส้นลุงเส้นแวงแนวสันเขาแนวลำน้ำมันก็ไม่ได้ครับมีการยักเพื่อให้เจตนาเพื่อให้กินเข้ามาในบ้านสามหลัง นะฮะซึ่งเมื่อกินเข้ามาในบ้านสามหลังเนี่ยเลยตามเลยเขาก็ต้องพยายามพยายามจะทำทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะล็อบบี้ในด้านต่างนี่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยทั้งฝ่ายข้าราชการผู้ใหญ่ซึ่งเกษียณไปแล้วหรือยังไม่เกษียณซึ่งตอนนี้เป็นอธิบดีก็มีอดีตเกษียณไปแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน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 การเมืองก็ดีเนี่ยเขาก็รู้เรื่องตรงนี้เขาย้ายย้ายลูกน้องไปแล้วก็ย้ายกลับมา
อยากให้รู้ว่า คนที่ทำผิดให้รู้ว่าเป็นมันมันมี มันมีอยู่จริงว่ามันผิดอยู่จริง ไม่ให้ว่าเหนือฟ้ามีฟ้า มาเหยียบย่ำประชาชนอย่างนี้ต่อไป สิ่งที่ถูกก็คือถูก ผมอยากรู้ว่าใครจะปกป้องคนที่ผิด ทำไมถึงอินทนูบนบ่าทุกคนที่ว่าเป็นข้าราชการ ทำไมถึง ไม่กล้าที่จะ อยู่ข้างคนที่ถูก อยู่ข้างประชาชนที่เป็นคน ที่ได้รับกฤษฎีกาปีสองเก้ามา ไม่มีเลย
ปัญหาความขัดแย้งพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ทับซ้อนที่ทำกินราษฎร ซึ่งมีการร้องเรียนมานานเกือบ ยี่สิบ ปี โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง ที่มีการทำแผนที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ฉบับใหม่ แทนแผนที่เดิมที่ใช้กันมานาน อย่างแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น เป็นแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อหกแสน เพื่อให้ครอบคลุมบ้านสามหลัง ซึ่งเวลานั้นเชื่อว่าเป็นของอดีตนักการเมืองชื่อดังคนหนึ่ง แต่แผนที่ที่ทำขึ้นใหม่ทำให้ครอบคลุมพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เพราะที่ทำกินตกอยู่ในเขตอุทยาน ดร.วิทูล ชลายนนาวิน อดีตรองอธิบดีกรมทรัพยากรชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกษียณอายุราชการแล้ว ให้ข้อมูลกับทีมข่าว Spring Report ว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามที่หนึ่ง ภาคกลาง ได้รับคำสั่งให้ไปตรวจสอบการบุกรุกครอบครองที่ดินที่มีปัญหาเรื่องบ้านสามหลังว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์หรืออยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวน และถูกอดีตปลัดจังหวัดกาญจนบุรีแจ้งความว่าบุกรุกที่ดิน จนมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ซึ่งพบว่าบ้านสามหลังอยู่นอกเขตอุทยาน แต่มีการทำแผนที่ฉบับใหม่ เพื่อให้ครอบคลุมบ้านสามหลัง ที่เชื่อว่าเป็นของอดีตนักการเมืองชื่อดัง เป็นนโยบายในที่ประชุมว่าพื้นที่ที่ตั้งบ้านสามหลังต้องให้อยู่ในเขตอุทยาน
ก็มีการ วางแผนกัน ว่าจะทำยังไงให้ พื้นที่ตรงเนี้ยอยู่ในเขตอุทยาน แต่เรื่องการเมืองเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเป็นการทำลายใครหรือเปล่า แต่ว่าผมก็เกริ่นเกินในที่ประชุมว่าถ้า ถ้า เอาดึงเอามันอยู่คาบเกี่ยวอะ ถ้าจะดึงเอาเขตอุทยานมาไว้ ไว้คุมบ้านสามหลังเนี่ย มันก็จะไม่ได้ไม่ไม่คลุมเฉพาะบ้านสามหลังมันก็จะคลุมไปทั้ง ออกไปนอกจังหวัดนะฮะหลายแสนไร่เพราะว่าแผนที่มันก็ต้องโยกันไปอีก ผมก็บอกว่างั้นผมก็คงไม่อยากไปยุ่งด้วยตรงนั้น แล้วผมก็คงไม่ได้เข้าไปยุ่งตรงนั้นนะ เขาก็ใช้นายช่างรังวัดคนหนึ่งเข้าไปทำ พื้นที่ตรงนั้นตลอด จากนั้นเนี่ยเมื่อผลออกมาแล้วเนี่ยว่า พื้นที่ตรงนั้นอยู่ในเขตอุทยาน ก็มีการ สั่งการลงมาเป็นหนังสือเป็นเอกสารให้ใช้แผนที่นี้ประกอบ ในการสอบสวนดำเนินคดีและใช้ในทางศาล ฮะแผนที่ที่ทำขึ้นมาใหม่มีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะให้มา มาคุม บ้านสามหลัง คุมบ้านสามหลัง เพื่อเพื่อที่จะดันบ้านสามหลังเนี่ยให้เข้าไปอยู่ ในเขตอุทยานคาบเกี่ยวแต่ก็ใกล้เคียงกันแต่ที่ชัดเจนคือไม่อยู่ในเขตอุทยานแน่ทั้งบ้านสามหลังนะเพราะว่าผมมีรายงานอยู่ชัดเจน นะฮะ ก็สรุปแล้วเนี่ยมันก็อยู่นอก
ตามหนังสือขอติดตามเรื่องร้องเรียนตามที่ประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการถือครองที่ดิน ซึ่งผู้แทนชาวบ้านได้ยื่นให้นายเสรีคงอยู่ในอำเภอศรีสวัสดิ์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ระบุว่าการที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกประกาศพื้นที่เขื่อนศรีนครินทร์ในปี สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเพิกถอนที่ดินราชพัสดุในการดูแลของทหารเสียก่อนนั้น เป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการที่เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ส่วนภูมิภาคหน่วยงานอื่นในจังหวัดกาญจนบุรี บิดเบือนใส่ร้ายจับกุมชาวบ้าน เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยนายสุทนสืบสุขหรือกำนันเปียก อดีตกำนันตำบลหนองเป็ด ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวสปริงรีพอร์ตก่อนหน้านี้ว่า ตั้งแต่มีการประกาศเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา ชาวบ้านได้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่มาเริ่มมีปัญหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะมีการทำแผนที่ใหม่ทับซ้อนกับพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านถูกจับกุมเพราะบุกรุกแผ้วถางในเขตอุทยาน จนถึงเวลานี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าราย
ก็ส่วนมากนะครับก็เป็นความผิดเกี่ยวกับข้อหาบุกรุกแผ้วถางป่าทำให้เสื่อมสภาพป่า ในเขตอุทยานแห่งชาติ ส่วนมากแล้วที่ของตัวเองแท้ๆแบบผมเนี่ยนะครับแต่ไม่กล้ารับก็เห็นป่าไม้มาก็วิ่งหนีละทั้งทั้งที่เป็นที่ของตัวเอง ก็แล้วก็ไม่สะดวกกับการทำมาหากินนะครับมันประกาศเอเออุทยานปีสองสี่ครับ สองสี่ประกาศอุทยานศรีนครินทร์เสร็จแล้วก็ตอนช่วงจากประกาศมาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพิ่งมามีปัญหา เมื่อปีสี่หนึ่งเนี่ยครับที่เกิดเรื่องบ้านสามหลังเสร็จแล้วตอนนี้ ก็ ซึ่งเราอยู่กันนี่นะครับ เราไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับอุทยาน แต่เมื่อพอปีสี่หนึ่งเกิดเรื่องบ้านสามหลังแต่นี่ปัญหาอุทยานเอามาควบคุมกับพวกเราเนี่ยครับแม้กระทั่ง
แสดงว่าตามความเข้าใจของกำนันและก็ชาวบ้านเนี่ยประกาศอุทยานปี
สองสี่ครับ
สี่เนี่ย ไม่ได้กินพื้นที่มาทางชาวบ้านทางนี้เลย
ครับไม่ได้กินครับเพราะว่าผมเป็นกำนันอยู่แล้วเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ต้องรู้รู้หมดเลยทุกหมู่บ้านทั้งสามสิบสามหมู่บ้านนี่ผมไปหมดครับ
ก็ท่านผู้ชมครับเป็นไปอย่างที่เสนอคงจะเข้าใจครับเอาสั้นๆง่ายๆนะครับเอาตรงประเด็นว่ามัน ล้ำไม่ล้ำชาวบ้านผิดไม่ผิดเจ้าหน้าที่ทำหรือไม่ทำนะครับอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะตามที่ดูนะก็สรุปว่านะครับ คือที่นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องการ ที่จะ อะไรอะเป็นศัตรูกับใครนะครับหรือว่าถ้าคิดจะเป็นกับคนแล้วเกิดประโยชน์กับคนส่วนรวมผมก็โอเคนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับเพียงแต่อยากให้ พวกท่านนะครับมีจิตสามัญสำนึกครับเป็นราชการครับต้องรับใช้ประชาชนนะครับเป็นข้าราชการในองค์ รับใช้ในองค์พระมหากษัตริย์นะครับต้องต้องดูแลประชาชนนะครับขอให้ทำให้มันถูกต้องตรงไปตรงมาเท่านั้นแหละครับคืนความยุติธรรมความถูกต้องให้เขาซะครับเขาก็ลำบากกันมากครับที่ผมเข้าไปมาไปทำรายการเนี้ยทำอยู่เป็นเดือนครับจนได้ข้อมูลที่แน่นหนาพอสมควรนะครับกับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงๆเขามาเล่าให้ฟังบางคนลงมาก้มกราบนะครับเพื่อให้ ให้เป็นสื่อที่กล้านำเสนอที่สักทีครับ ที่ผ่านมามันไม่ใช่ครับ มัน พอคิดว่าสื่อนะครับอย่างเข้าใจนะครับว่ากลัวจะเจอตอเจอที่พลอะไรก็โดนขู่ก็ไม่กล้าทำกลัวจะกระทบกับอาชีพการงานอะไรเงี้ยเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าของผม ไม่เคยมีแผลในเรื่องพวกนี้นะครับ คือทำงานตรงไปตรงมาอย่างเดียวช่วยเหลือชาวบ้านจริงนะครับ ค่าใช้จ่ายอะไรก็ออกกันเองครับไปกันเองอาสาแชร์กันช่วยกันไปนะครับ เพื่อให้มีความถูกต้องครับ ก็ยังฝากไปยังรัฐบาลนะครับท่านรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับชุดใหม่เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ คิดว่ารัฐบาลที่จะสร้างความเป็นธรรมให้ดีที่สุดสำหรับประชาชนนะครับ ก็ฝากดำเนินการด้วยครับ ช่วยตรวจสอบด้วยครับ ตอนสมัยท่านยิ่งลักษณ์ทีก็เรื่องมันก็จบไปนะครับ ก็มีแค่ตั้งกรรมาธิการมานะครับ ก็เงียบไปพอเปลี่ยนรัฐบาลมาถึงท่านเศรษฐาก็น่าว่าจะได้ข้อสรุปก็ยังอีกครับ ก็เลยต้องมาถึงท่านอุ๊งอิ๊งนะครับ ฝากทีมงานรัฐบาลทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ชาวบ้านเขาได้รับความเป็นธรรมคืนเท่านั้นนะครับ ผมก็มีความสุขครับ ก็ถ้ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับความเดือดร้อนเนี่ย ที่ชมอยู่ก็ยินดีนะครับ แจ้งเข้ามาครับ ผมก็จะตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แล้วก็ถ้ามันเดือดร้อนอะไรจริงไม่รู้คำทำมันทำจริงก็จะไปดำเนินการให้อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินคนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินคนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่